สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ต้นพาคุณผู้ชมมา Exclusive สุดๆครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้บริหารบอกว่าเป็นแบบว่านักธุรกิจไฟแรงเลยก็ว่าได้ บอกเลยนะครับว่าสาวๆต้องดูตั้งแต่ต้นคลิปเลย จนถึงจบคลิป เพราะว่าไม่งั้นจะพลาดนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับหนุ่มคนนี้ดีกว่าครับ สวัสดีคุณวินครับ
สวัสดีครับ
คุณวินแนะนำตัวอย่างเป็นทางการกับแฟนๆ NEWSPLUS นิดนึงครับผมว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้อ่าดูแลเรื่องของอะไรอยู่
ได้ครับ ก็ผมชื่อกวินนะครับ ชื่อเล่นวิน ปีนี้ ยี่สิบหก นะครับก็อ่าเคยเรียนมาอยู่ที่
อืม
ยู เอส ก็คือจบทางด้าน
ครับ
Financial Econ ที่โคลัมเบีย
อืม
แล้วก็ต่อโทด้าน
อืม
Real Estate นะครับ
อืม
แล้วตอนนี้ก็กลับมาทำอ่าธุรกิจของครอบครัว ก็คือที่
ครับ
K Group คือเราก็อยู่ในวงการ
อ่า
Real Estate เหมือนกันก็ทั้งลงทุนพัฒนาแล้วก็เป็นผู้บริหารอสังหาริมทรัพย์นะครับ
อืม อืม
เน้นพวกที่เป็น Retail ห้าง แล้วก็หมวดบ้านหรู แล้วก็โครงการออฟฟิศด้วยนะครับ
อืมอืมนานแค่ไหนแล้วครับคุณวินกับการที่มาเป็นหนึ่งในผู้บริหารของของ เค อี Group ครับ
ผมกลับมาสัก สอง ปีกว่าแล้วครับก็ก็กลับมาแล้วก็เริ่มช่วยทำงานไปเลยนะครับ
อืม อืม อืมเป็นไงบ้างครับต้องเรียนรู้หนักพอสมควรไหมกับงาน
โอ้ก็หลายอย่างครับ ก็เรียนรู้หลากหลาย
เออ
แต่ก็สนุกดี ก็คือทำงาน
เออ
work hard play hard
เออ
อ่าทำได้หลายอย่างอะครับก็ก็ถือว่าดีเลย
อืม หนักไหมครับคุณวินสำหรับตัวคุณวินเอง
ก็ถือว่าก็ไม่ได้หนักครับ เพราะว่า enjoy แล้วก็สนุกมากที่จะทำงาน
อืม
แต่ก็ทำงานเยอะเหมือนกัน <laughs> เป็นคนที่ทำงานอ่าหลายชั่วโมงต่อวันแล้วก็หลายวันต่ออาทิตย์นะครับ
เออ อืม อืมอย่างที่เรียนมานี่คือเรียนเรียนตรงสายมาเลยโดยเฉพาะไหมครับคุณวิน
ใช่ครับคือจริงๆ
อืม
เป็นคนที่ชอบทางด้านดีไซน์อยู่แล้วตั้งแต่เด็ก
อ่า
แล้วก็เป็นคนที่ชอบทางด้าน Finance
ครับ
ทางด้าน Business ด้วยครับ
อืม
ก็จริงๆ ก็เรียกว่าเกิดมาก็ก็ชอบ Real Estate เลย
อ่า อ่า
<laughs> แล้วครอบครัวก็ก็ทำ Real Estate อยู่แล้ว ก็เลย enjoy เรียนต่อทางด้าน Real Estate แล้วก็กลับมาก็คือช่วยงานได้ทันที
เออ ครับเรียกว่าอ่าเรื่องของธุรกิจนี่คืออยู่ในสายเลือดเลย
ครับ ก็ก็เกิดมาครับก็ก็อยู่ตอนเด็กๆ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ก็ทำอยู่ก็พาผมไป
เออ
site พาผมไปดูโครงการ
อืม
อ่าดูหลายๆสิ่งหลายอย่างก็ได้เห็นเยอะก็เรียกว่าเหมือนคลุกคลีมามาโดยตลอดก็เลยเกิดความชอบจากตรงนั้นนะครับ
อืม อืม หลายคนยังไม่รู้ว่า เค อี Group คืออะไรบ้างเอ่อในส่วนของ เค อี Group มีมีในส่วนมีในหลาย part มากๆเลยใช่ไหมครับที่หลายคนยังไม่รู้จักอยากให้คุณวินแนะนำหน่อยครับว่าในส่วนของ เค อี Group มีอะไรบ้าง
ได้ครับ ก็จริงๆ เราเป็นองค์กรที่ทำหลายอย่างแต่ก็เน้นทำ
ครับ
real estate นะครับ
อืม
อย่างแรกเลยก็คือเราเป็น real estate investor คือเราลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หลาย
ครับ
ๆอย่าง
อืม
โดยเฉพาะพวกหมวด neighborhood mall community mall
อืม
ตอนนี้เราก็ตั้งกองทุนชื่อว่า Beaker นะครับบี
อืม
เค อี อาร์ ซึ่งก็มาลงทุนคอมมอตอนนี้เราก็มีอยู่ประมาณ สิบเอ็ด mall ละที่ที่เราเป็นเจ้าของแล้วก็ดูแลอยู่นะครับอีกส่วนก็คือเราก็เป็น real estate developer คือเราเป็นผู้พัฒนา ก็มีพัฒนาพวกบ้านหรู
อือฮึ
Crystal Park ตอนนี้ก็ทำโครงการ Crystal Solana อยู่
ครับ
ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่น่าจะหรูแล้วก็แพงที่สุดในในกรุงเทพอยู่ตอนนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ทำโครงการใหม่ๆที่เป็นออฟฟิศแนวที่เป็น retail เพิ่มเติมอีกอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายก็คือเราก็เป็น real estate manager เหมือนกัน ก็คือเราเป็นผู้บริหารอสังหา ก็คือบริหารตั้งแต่พวกคอมมอ
อืม
แล้วเราก็มีลงทุนกับ tech หลาย ๆอย่างที่ก็เป็นเป็นการบริหารอสังหาเหมือนกันนะครับ
อืม อืมในส่วนของ เค อี Group ครับคุณวินครับมีมีในส่วนของอะไรบ้างที่หลายคนยังไม่รู้จักกันอืมอยากให้คุณวินแนะนำหน่อยครับ
ก็จริงๆผมว่าเริ่มทีละอย่างละกันพวกห้างเนี่ยจริงๆที่เราลงทุน
อ่าได้ อืม
ผ่านกอง Beaker เนี่ยจริงๆก็มีห้างใหม่ๆที่ที่เราดูแลในแบรนด์ของ
อือ ฮึ
เค อี ละ
ครับ
ก็มีตั้งแต่พวก Amarini Mall The Scene ตรง Town in Town Plenary Mall กลุ่มสัมมกร
อื ม อืม
ทั้งสามแห่งนะครับที่รามคำแหงที่รังสิตที่ราชพฤกษ์แล้วก็
อืม
ที่แอมพาร์คด้วยตรงแถวๆจุฬานะครับก็คือถือว่าเป็น
อืม
property ในเครือของ เค อี หมดละ
อืม
ส่วนใหม่ๆที่เราเริ่มลงทุนมากขึ้นก็คือพวก tech
ครับ
ก็คือตอนนี้เราเน้นมากเราเป็น partner กับ Yardi
อืม
เรามี collaboration กับ Alibaba
อือฮึ
เราลงทุนใน tech เช่น Fabstay ในหลายๆแบรนด์ที่ที่ upcoming ที่เรามองว่ามันจะช่วยตอบโจทย์การเป็นผู้บริหารอสังหาริมทรัพย์ที่ดีที่ที่เราต้องการจะเป็นนะครับ
ครับ อืม ครับอืมในส่วนของกองทุนเลยครับผม
ในส่วนของกองทุนก็ ก็เราก็ตั้งเป้าว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยเราเริ่มจากการเป็นกองทุนที่รวบรวมพวก
ครับ อืม
ทรัพย์สินที่เป็น retail
ครับ
แต่เรามองว่าในอนาคตเนี่ยเราก็จะขยายมันไปเรื่อยๆก็คืออาจจะเพิ่มออฟฟิศเพิ่มโรงแรมเพิ่มอะไรเข้ามาในกองทุนเราก็ตั้งเป้าว่าในห้าปีเราก็จะเป็นกอง
อือฮึ อืม
สามหมื่น ล้าน
อืม
อ่าก็เป็นเป้าของเราที่เราที่เราจะ work ไปอยู่นะครับ
อืม การตอบรับของลูกค้าและ partner ต่างๆดีไหมครับ
ดีมากครับก็ก็จริงๆผู้เช่าเราก็ก็
อืม
happy มากคือเราก็มีพันธมิตรที่เป็นผู้เช่าถือว่าเป็นจุดแข็งอันนึงของเรา
อืม อือฮึ
อ่าที่ที่เขาก็มองที่อยากจะขยายแล้วก็โตไปด้วยกันแล้วก็ไปหา
อือฮึ
location ใหม่ๆทั่วกรุงเทพหรือตอนนี้ก็เริ่มมีอ่าปีนี้ก็อาจจะมีที่ในต่างจังหวัดเพิ่มเข้ามาละเพิ่มเข้ามาในกอง
อืม
REIT เหมือนกันนะครับอ่าส่วน Investor ก็ค่อนข้าง happy ครับเพราะเราเป็น mall ที่ท่ามกลาง
อือฮึ
โควิดท่ามกลางเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยจริงๆก็เป็น
อือฮึอือ
mall ที่ถือว่า perform ได้ค่อนข้างดีเลย
ครับ
และค่อนข้างเสถียรมากนะครับ
อืม อย่างปีนี้ตัวของ เค อี Group เองวางไว้ทั้งหมดกี่โปรเจกต์พอจะนับได้ครับ
โอ้ครับ
เยอะเยอะมาก
<laughs> ก็ก็ก็ค่อนข้างเยอะครับคือปีนี้เรามองว่าเราจะเข้าลงทุนในทรัพย์สินที่มีอยู่แล้วนะครับเพิ่มเติมอีกสัก
<laughs> ครับอืม อืม ครับ
สามถึงสี่ asset
อืม
แล้วเรามีการพัฒนาเพิ่มอีกประมาณ สามถึงสี่ asset เหมือนกัน ก็รวมกันก็น่าจะประมาณแปด
อืม
โครงการที่เราเริ่มทำในปีนี้นะครับ
อืมด้วย
ก็ถือว่าหลายอย่างค่อนข้าง
อ่า
busy
เออค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆ
<laughs> ทีมทีมก็ active ครับ
เออดีที่วันวันนี้ยังมีโอกาสได้ให้มาสัมภาษณ์ใช่ไหม <laughs> ยังเจียดเวลามาได้
ครับ ครับ ครับ
<laughs> อ่ะในส่วนของงานต่างๆแล้วอย่างนี้คือในปีนี้ด้วยด้วยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ครับคุณวินครับคุณวินรับมือกับตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ ก็จริงๆเราก็ต้องทำหลายอย่างครับคือเราก็เป็นผู้บริหารศูนย์การค้ามันก็เป็นงาน
อืม ครับ อืม
หนักแล้วก็นานที่เราต้องทำหลายอย่างเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจ
อือฮึ ครับ
การออกมาตรการการช่วยเหลือ support กับผู้เช่าในหลาย
อือฮึ
ๆ เรื่องให้เขาขายแล้วก็ทำธุรกิจได้ดีนะครับ
อืม
เราก็ต้องใส่ใจในเรื่องพวกนี้
อืม
ให้ครบให้หมดให้ทุกคน อยู่กันได้อย่างอย่างอย่างมีความสุข win-win กันทุกฝ่ายนะครับ
อืมอย่างโควิดช่วงที่ผ่านมานี่คือกระทบมากแค่ไหนครับคุณ
ก็กระทบนิดหน่อยครับคือเราก็โชคดี
อืมอืม
คือเราก็มองอยู่แล้วที่เรามองห้างที่เป็นพวก neighborhood mall ประมาณนี้คือมันอ่ามันเอฟเฟกน้อยมาก
อือฮึ ครับ
หนึ่งมันมัน open air สองมันมี anchor ที่แข็งแรงพวกซูเปอร์มาร์เก็ต
อืม
traffic ช่วงโควิดจริงๆ ก็ไม่ได้ drop ไปมากเลย ถือว่าเราเรายัง
อืม
perform ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีมาก
อืม
เทียบกับหลายๆ หลาย ๆ ธุรกิจในอสังหาเองนะครับ
อืมเห็นว่าจะมีอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้นด้วยคือวันวันวัน
อ่าใช่ครับก็
ใช่ไหมครับ อยากจะถามโปรเจกต์นี้หน่อย
ได้เลยครับ ก็จริงๆเราก็มีการทำโปรเจกต์ one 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 Praditmanutham จริงๆก็เป็นเป็นบ้านเลขที่เลยนะครับของตึกออฟฟิศ
อืม ครับ อืม
ตึกหนึ่งที่อยู่ตรงข้าม ซี ดี ซี
อืม
อันนี้เราก็เน้นเป็นออฟฟิศแบบรูปแบบใหม่ให้คนรุ่นใหม่เอา
ครับ
คนที่ต้องการผู้เช่าที่เป็นแนว Creative แนวคนที่
อืม
think outside the box แนวบริษัท tech บริษัท
อือฮึ
หลากหลายมารวมกัน คือคอนเซปต์เราเนี้ยก็คือจริงๆมันเป็นออฟฟิศสำนักงานแต่มันเป็นมากกว่านั้น
ครับ
ก็คือแทนที่คุณจะเช่าแค่ห้องเนี่ย
อืม อือฮึอือฮึ
คุณเช่าห้องแต่คุณได้ห้องประชุมได้พื้นที่ส่วนกลางได้
อืม
common room ได้ห้องฟิตเนส
อือฮึ
ได้หลายๆอย่างมาเสริมก็คือไม่ต้องอยู่แต่ในห้องให้ออกมาพื้นที่ส่วนกลางมาพบปะเจอกับผู้เช่าคนอื่น
อืม
เกิดไอเดียเกิดอะไรความคิดใหม่ๆ
อืม
ให้กับคนที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็เริ่มก่อสร้างแล้ว
อืม อืม
น่าจะเสร็จสัก ปลายปีหน้านะครับ
อืมตอบโจทย์คนผู้เช่ามากๆเลยใช่ไหมถ้าใครได้มาแบบอยู่ในออฟฟิศนี้
ใช่ครับ ผมก็อยากย้ายไปอยู่เองครับ
เออ
<laughs> ตอนแรกก็ก็ตอนนี้ก็ยังมีแผนที่จะกะย้ายไปอยู่เหมือนกันนะครับโดยทีมทีมของเราเองในบางส่วน
<laughs> อืม อืม อืม
ผลตอบรับก็ค่อนข้างดี ก็ยังไม่ได้สร้างเลย เราก็มีการจองแล้วก็
อืม
tenant sign lease ไปแล้วก็ก็พอสมควรเหมือนกันนะครับ
อืมอันนี้ของเป็นโปรเจกต์ที่คุณวินทำเองทั้งหมดเลยใช่ไหมสำหรับวันวันวันนี้
อ่าครับก็เริ่มเริ่มคิดคอนเซปต์เริ่ม
ครับ อืม
develop พัฒนาหลาย ๆ รูปแบบขึ้นมาครับ
อืม นานแค่ไหนครับกับกับกว่าจะมาเป็นวันวันวันได้
โอ้ก็ก็จริง ๆ ก็เริ่มคิดตั้งแต่กลับมาเลยครับ
โอ
ก็สอ้งปีละ
สองปีกว่าอืม
อ่าเริ่มก่อสร้างพอดีนะครับ
ครับอืมต้องใช้สถาปนิกต้องนู่นนี่นั่นยังไงบ้าง
ใช่สถาปนิกเราก็ใช้สถาปนิกอ่าที่เป็นแนวรุ่นใหม่ เขาก็ทำโปรเจกต์ที่เท่ๆ มาหลายที่ในกรุงเทพนะครับชื่อสตูดิโอหรือ
อ่า
Interior เราก็มี Interior Designer ชื่อยาฟเขาก็ทำออฟฟิศ Interior มาหลาย ๆที่
อ่า
ซึ่งเขาก็มีความคิดที่แตกต่าง
ครับ
ทำให้มันดูดีแล้วมันน่าจะตอบโจทย์ลูกค้าได้ได้ค่อนข้างมากเลย
อืม อืมอืมตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับสำหรับโปรเจกต์นี้
เพิ่งเพิ่งเริ่มสร้างครับอ่าเพิ่งเริ่มสร้างตอนนี้อ่าผู้เช่าก็เข้ามาสัก
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ
โอ้
ถือว่าดีมากสำหรับตึกที่ยังไม่ได้สร้าง
เออ
นะครับ
ผลตอบรับมันดีเกินคาดไหมครับคุณวินครับ
ก็ดีดีกว่าที่คาดคิดไว้ครับ
อืม
คือคือตอนแรกก็กะว่าเราจะมาตอบโจทย์คนที่อยากอยู่อยากทำงานแถวเส้น Praditmanutham เพราะมันยังไม่มีตึกออฟฟิศเลย
อืม ครับ อืม ครับ
แต่ก็พยายามทำคอนเซปต์ออฟฟิศที่มันแตกต่างที่มันดึงคนจากตรงอื่นด้วย
อืม อืม
แล้วปรากฏว่าคนจากตรงอื่นก็ก็อยากมาเหมือนกัน
อืมฮึ
ก็ถือว่าเป็นเป็นโบนัสสำหรับเรานะครับ
อืมคุณวินเองตั้งเป้าหมายกับโปรเจกต์นี้ยังไงบ้างครับผมก่อนเลยครับ
ก็มองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้น คือสำหรับเครือ เค เองมันเป็นโครงการแรกที่เป็นออฟฟิศ
อืม อืม
เรามองว่าเราก็อยากเข้าไปทำพัฒนาลงทุนหรือบริหาร
อืม
ตึกออฟฟิศอื่นๆด้วย ผมก็เลยมองว่ามันอาจจะเป็นไม่ใช่โปรเจกต์แรก มันเป็นเหมือน proof of concept
อืมฮึ
ว่าเราทำออฟฟิศในคอนเซปต์ใหม่ได้ทำให้มันแตกต่าง และทำให้มันตอบโจทย์ลูกค้า และทำให้มันขยายไปในที่ทำเลอื่นๆในกรุงเทพได้เหมือนกัน
อืม อืมฮึ
ตอนนี้ก็เริ่มมีเล็งๆ แล้วก็ work work กันต่อแล้วนะครับ
อืมอย่างตอนนี้ก็คือทุ่มแรงให้กับโปรเจกต์นี้เป็นพิเศษเลยใช่ไหมครับเอง
จริงๆก็หลายๆเรื่อง คือผมก็ดูกอง
อาครับ
REIT เป็นหลัก
อืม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 
ดูออฟฟิศนี้ด้วย แล้วก็ดูพัฒนาโครงการ retail ใหม่ๆ
อืม
จริงๆเราก็สร้างมีแผนสร้างคอมมออีกสัก
อือหือ
สามสี่ แห่งในปีนี้เหมือนกัน
ครับ
ก็ก็ดูหมดเลย
อืม โอ้โห
ครับ
อย่างปีนี้ค่อนข้างหลายโปรเจกต์มากๆงานเยอะมากคุณวินมีเวลาพักผ่อนไหมครับ
อ๋อก็ก็มีครับ อย่างอย่างที่เรียนก็ก็
เออ
work hard play hard ผมว่าก็สำคัญที่จะมี balance ที่ดีระหว่างการทำงานกับกับการพักผ่อนนะครับ
เอ อ ครับ อืม อืม
ก็พักผ่อนตั้งแต่ เสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่ผมก็ชอบตีกอล์ฟอยู่ละก็ก็ไปตีกอล์ฟกับเพื่อนบ้างกับกับทางครอบครัวบ้างนะครับ
อ่า อ่า
แล้วก็เป็นคนที่ชอบเที่ยว
อ่า
ก็เป็นโควิดก็อาจจะเที่ยวยากหน่อย
<laughs>
แต่ก็ไปได้ในรอบๆประเทศไทยนะครับ ได้ไปที่ใหม่ๆที่ก็ยังไม่เคยไปเหมือนกัน
อืม อืม คุณวินเองแบ่งเวลายังไงครับในการเที่ยวแล้วก็ในการทำงาน
ผมว่าดูทำควบคู่ไปอะครับ คือเวลาไปเที่ยวก็พยายามไปดูโปรเจกต์
อ่า อืม
อ่าหรือเวลาอยู่กรุงเทพเวลาไปเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยไป
อืม
เดินห้างนู้นห้างนี้ก็พยายามไปที่หลากหลายที่ใหม่ๆเอ่อทำเลที่มัน hip hip หน่อย
อืม
แถวเยาวราชแถวเจริญกรุงอะไรบ้างให้มันเห็นเห็นสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาครับ
อืมไปหา reference ต่างๆข้างนอก
ใช่ก็ถือว่าเป็นการเที่ยวแต่ว่าเป็นการทำงานไปในตัว
ทำงานไปในตัว
ครับ
<laughs> อย่างนี้คือมีคนยังไม่มีคนจัดตารางเวลาให้ใช่ไหมพี่วิน
อ๋อไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
ยังจัดเอง
ครับ
จัดเอง <laughs> ดูเขินๆแล้วโดนทำแบบนี้ <laughs> ตอนนี้ยังโสดใช่ไหม
อ่าครับก็มีมีคุยครับ
มีคนคุย เออคนคุยอยู่บ้างจริงๆเราวาดฝันกับแบบว่า
ใช่
เอ่อใน part ของชีวิตครอบครัวเรายังไงบ้างอยากจะแต่งงานช่วงอายุไหนอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อไม่ไม่เคยคิด
ไม่เคยคิด
<laughs> ไม่ได้คิดไม่ได้คิดอะไรมากอะนะครับก็
<laughs> อืม
ก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดทำงานตั้งใจทำแล้วก็เอ่อเรื่องอื่นก็
อืม อืม ให้มาเป็นเรื่องรองอย่างนี้เหรอหรือว่าปล่อยให้แบบ
ก็ไม่ได้ลองครับก็ก็
ปล่อยให้เข้ามาอัตโนมัติ
ก็ให้ความสำคัญเหมือนกันแต่ก็แต่ก็ไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้เอ่อ คิดอะไรหวังอะไรไปไกลนะครับ
เออเออ
ก็ตาม
ตัวของคุณวินเมื่อกี้บอกว่าเห็นคุณวินเป็นคนชอบเที่ยวเป็นคนชอบเที่ยวสไตล์ไหนครับคุณวิน
ก็หลายหลายหลายรูปแบบเลยนะครับเอ่อเที่ยวก็ถ้าอยู่ในกรุงเทพเองจริงๆก็เป็นคนชอบไปพวกบาร์เก๋ๆอะไรอะไรดูสิ่งใหม่ๆ
อืม ครับ อืม อืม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  ครับ
อ่าแต่ถ้าชอบจริงๆก็คือไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยนะครับก็ไปหลายรูปแบบทั้งไปทะเลไปภูเขาไป
อืม อืม อืม
อ่าหลายๆอย่างจริงๆก็กับครอบครัวเนี่ยจริงๆชอบเที่ยวแล้วไปเที่ยวตามไปเที่ยวแล้วก็ตีกอล์ฟอะครับจริงๆผมก็ก็เอ่อสะสมพวก
เออ
อ่าหมวกจาก
อ่า
สนามกอล์ฟหลายๆที่รอบโลกเลยที่เคยไปมา
นี่คือของสะสม
ใช่ใช่ครับ
เออตอนนี้คือเต็มห้องเลยหรือมีห้องโดยเฉพาะเลยสำหรับของสะสม
ก็เต็มแล้วครับเต็มเต็มตู้แล้วครับ
โอ้ <laughs> อย่างปีนี้พับโปรเจกต์ไปหลายโปรเจกต์ไหมครับสำหรับการเที่ยวของเรา
<laughs> ก็พับไปบ้างครับจริงๆมีช่วงโควิดมาตอนแรกจะบินไปอังกฤษพอดี
เออ เออ
ไปดูฟุตบอลเราก็เป็นแฟนเชียร์ลิเวอร์พูลเหมือนกัน
อืม
นะครับก็ก็เลยไม่ได้ไปแต่ก็ดีแล้วเพราะไม่ได้ไปเพราะเป็นช่วงที่จะปิดพอดี
อืม ที่จะปิดประเทศพอดี
<laughs> ครับแต่ก็ก็ก็ไม่เป็นไรครับก็ก็คงก็ได้มาเที่ยวในประเทศไทยแทนไปดูที่ใหม่ๆก็ได้ไปภูเก็ตไปหลายๆที่ที่ที่ได้ไปไปดูมาเหมือนกันนะครับ
อืม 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 อืมอยากอยากรู้ว่าสเปคของคุณวินน่ะคือยังไงอ่ะสเปคสาวๆอย่างเงี้ยครับ
สาวๆแล้วครับ
เออ
ก็จริงๆก็
<laughs> เออนี่
<laughs>
นานๆจะได้เห็นแบบว่านักธุรกิจเขินนะเออ อ่ะสักนิดนึงสักนิดนึงสักนิดนึง
ก็ก็มองจริงๆก็มองคนที่อ่าเป็นคนที่จิตใจดีคนที่อ่าฉลาดแล้วก็มี
อืม ครับ อืม
มี humor มีความตลกอยู่ในตัวนะครับแน่นอนก็
อืม อืม
แล้วก็เป็นคนที่ active
อ่า
ชอบเล่นกีฬาชอบทำกิจกรรม
อ่า
ชอบไปดูที่หลายๆอย่างชอบเที่ยวเหมือนกัน
คือไปไหนไปกัน
<laughs> ใช่ใช่ครับ
เออ <laughs> คุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงถามถามบ้างหรือยังเรื่องนี้
ก็ก็ถามถามบ้างครับก็แน่นอนก็ต้องมี
ถามถามบ้างเออ <laughs> เขินไหมเวลาแบบถูกถามแบบต้องต้องต้องพูดกับเขายังไง
จริงๆไม่เพราะเพราะก็ค่อนข้างอ่าสนิทกันครับแล้วก็แล้วก็กันเองก็คุยตามตรงเลย
อ่า เออ <laughs> ทำไมใจเย็นก่อนอย่างเงี้ยเหรอหรือยังไงครับ
<laughs> ว่าว่าเป็นยังไง อ๋อไม่ครับก็ก็คุยว่าเป็นยังไงเอ่อเจือใครไปเที่ยวไหนกันอะไรประมาณอย่างนี้
อ ม อืม อืมแต่เวลาเราคุยกับใครแล้วก็ทางพ่อแม่เขาก็จะรับรู้
อ่าใช่ครับส่วนส่วนใหญ่นะครับ
อืม <laughs> อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าใครที่อยากจะติดตามอยากอยากจะมีดูคุณวินเป็น inspiration ในการแบบดำรงชีวิตอย่างเงี้ยครับติดตามในช่องทางไหนได้บ้างคุณวิน
ครับก็ก็มี Instagram เป็นหลักครับก
อินสตาแกรมมี ครับ อืม็
win w i n
ครับ
เอี่ยม e i a m นะครับก็ก็เป็นช่องทางหลักเลยก็โพสต์อยู่อยู่บ้างเรื่อยๆนะครับ
อืม อืม อืมก็ไปติดตามกันได้
ได้ใช่ครับ
อ่า อันสุดท้ายครับคุณวินครับ อยากให้คุณวินฝากในเรื่องของธุรกิจของ เค อี ด้วยครับ
ได้ครับ ก็อยากจะฝากติดตามหลาย ๆอย่างนะครับ
อืม
อันแรกเลยก็อาจจะเป็นโครงการออฟฟิศใหม่ของเรา
อืม
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Praditmanutham
อืม
โครงการรูปแบบ Office Creative Office นะครับ
ครับ
แล้วก็แน่นอนก็กองทุนกอง REIT ของเราด้วยบี
อืม
เค อี อาร์ ที่เราก็มีการลงทุนแล้วก็บริหารในทรัพย์สินที่เป็นพวก Neighborhood Mall หลายๆ
ครับ
ที่ แล้วก็หวังว่าจะได้ไปตามชุมชนทุกๆคนที่ที่ทุกๆคนอยู่ด้วยนะครับ
อืม อืม ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำสำหรับ เค อี Group รับรองว่าถ้าใครได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ เค อี Group นี้นะครับ ก็จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ถูกต้องไหม วันนี้ขอบคุณคุณวินมาก ๆ นะครับ คุณผู้ชมครับผมวันนี้ Star Exclusive ของเราหมดเวลาลงแล้วครับ ครั้งหน้านะครับเราจะไปนั่งพูดคุยแบบนี้กับใครอีกต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ผมกับคุณวินลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันครับ สวัสดีครับ